ไม้ตัดหญ้าคือพูดง่ายๆมาดูแลบ้านให้เขาอย่างนี้ไง
สวัสดีครับวันนี้ผมถ่าย ที่อยู่อาศัยของพี่หล่อนะครับ
จ้ะแต่ว่าลุงเขาขาดี
เบื้องต้นเขาต้องการแค่
เขาก็อาศัยหุงข้าวไงหุงข้าวมาให้อย่างเงี้ยแต่ผมก็ต้องหา
ตรงนี้มาปิดนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวหาหมูไว้อย่างเงี้ย
ถุงเต็นท์หรือเป็นป้ายโฆษณาก็ได้นะครับ
เล็กๆจะเอามาก่อน
ใครพอมีก็มาให้พี่แกปิดตรงนี้ให้พี่แกได้นะครับ เป็นป้ายโฆษณาหรือป้ายเต็นท์หรือสังกะสีก็ได้เนาะ
สังกะสีเหรอก็ได้ครับ ครับผมได้หมดอะไรก็ได้แผ่นไม้อะไรก็ได้
พี่แกแค่อยากอยู่แค่เบื้องต้นเพื่อที่จะไม่เป็นภาระของครอบครัว แต่ว่าทางบ้านเขาไม่อยากบอกใครเขาอยากจะอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองเนาะพี่
ใช่ครับ
เขาแค่อยากให้ช่วยแค่ขั้นพื้นฐานแค่นั้น
ใช่ ครับ
พื้นฐานแค่เบื้องต้น
คือเรื่องอาหารการกินการช่วยเหลือตัวเองผมทำได้
ครับผม แล้วก็ใครอยากมีวินแชร์เก่าๆ
ครับ ครับ
หรือว่าพอใช้งานได้
คันนี้ก็ขอโรงพยาบาลมาน่าจะ10 กว่าปีแล้วครับ
ครับผม อันนี้มาให้พี่แกได้นะ เพื่อเขาพี่อยากได้แบบปั่นๆเนาะแบบปั่นๆเบาๆ
ครับก็เป็นอลูมิเนียมหรืออะไรที่ว่าใช้มือเข็นเอาอย่างเงี้ยได้ครับ
ครับ ครับ ครับผมเป็นอลูมิเนียม
ครับอันนี้มันทำมาจากเหล็กครับมันหนัก
ก็ดูสภาพ <laughs> มันเป็นรถโรงพยาบาลนะผมรู้อยู่
ใช่รถโรงพยาบาลจะหนักมาก
นะครับ แล้วก็พี่แกก็ไปไหนไม่ค่อยสะดวกอยากให้แบบเบาๆแล้วก็เข็นไปเล่นๆแถวนี้ได้เนาะเพื่อออกกำลังกายอย่างเงี้ยขยับแขนขยับขา
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็อยู่
พี่แกจบอีเล็กนะครับเนี่ยมีอะไรมาให้แกซ่อมเล่นๆได้นะครับ แล้วก็ ที่นี่ได้เลยเอาของมาซ่อมได้
ครับ
พัดลมพัดอะไรนี่ครับเอามาให้แกซ่อมเล่นๆไป
ครับ
ครับแก
พอมีรายได้จะเหรอไม่ต้องวันละพันครึ่งมาครับวันละ100 200ก็เอาแล้ว
<laughs> พอมีรายได้ได้ ครับ ครับผมวันละ100 200ก็มาง่ายอยู่นะอ่างเก็บน้ำห้วยซากนอกครับ เผื่อเจ้าของพื้นที่ใจดีเปิดพื้นที่ให้เป็นงานซ่อมตรงนี้ไปเลย <laughs> อยู่ตรงนี้ไปเลยก็ได้ อนาคตใครอาจจะไม่รู้ใช่ไหมพี่
<laughs> ได้ครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ของหลวงครับของ
ใช่ครับ
กรมชลประทาน
อาจจะได้อยู่นี่ไปเลยแกจะได้ตังค์อะไรก็จ่ายค่าห้องค่าเช่าช่วยเขาแถวนี้ก็ได้เป็นไปได้หมดแล้วครับ
ไม่ผมเอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำหลักๆก็คือซอฟโฟเขาบอกว่าค่าไฟไม่ต้องจ่ายนะช่วยเหลือ
ครับผม ครับ
แต่ก็ให้ใช้แบบว่าประหยัดประหยัดอย่างเช่นกลางคืนก็ให้พัดลมเป่าไล่ยุงได้
ครับ
ผมนอนไม่ได้กลางมุ้งถ้าไม่มีพัดลมนี่ยุงเต็มเลย
ครับแล้วอันนี้ขยะอันนี้เก็บมาทำไมนี่
อันนี้ขายครับ
เยอะแยะไปหมด อ๋อเก็บมาขาย
แต่ว่าครับตอนนี้ไม่มีอาชีพรายได้อะไรผมก็เก็บขวดเก็บพลาสติกอะไรเนี่ยอาศัยว่าเขามาแข่งเรือเนี่ยครับเรือที่จอดเนี่ย
อ๋อ เก็บขวดเก็บอันนี้ขายไปก่อนเนาะ อ๋อ อ๋อ
รับจ้างเฝ้าเรือนี่ให้เขา
มีงานแข่งเรือตรงนี้ด้วยเหรอ
เหรอ ใช่ครับเขาก็ถ่ายลง
ไหนตรงในน้ำนี่นะ
YouTube ใช่ครับ
แข่
ก็เรือ
งหางยาวใช่ไหม
ครับเหรอวิทยุแบบเติมน้ำมันนะครับ
อ๋อ
ตอนวันอาทิตย์เหรอพี่กรณ์ลงมาดิเขาก็
นี่ครับเขามีการแข่งเรือในนี้ด้วยผมเพิ่งเห็นนั่นแหละเพิ่งรู้จากลุงแกนี่แหละ
ตอนนี้ผมก็มีรายได้อยู่อาทิตย์ละ100แค่นั้นเอง
อ๋อ
อาทิตย์ละ100ครับต่อหนึ่งอาทิตย์เขาให้ผมไปซื้อกิน100
ครับ ครับผม
จะ นอกเหนือจาก ที่ว่าเหรอพี่กรณ์กับเหรอเหรอน้องนิดเอามาให้
นี่ครับสภาพแกอาศัยอยู่ครับแกบอกว่าแกไม่อยากจะ
ขอกราบขอบคุณนะน้องนิดนะจ้า
แกมีญาติพี่น้องอยู่แต่ว่าแกไม่อยากจะไปให้ ไม่บอกญาติพี่น้องว่าอยากจะ หางานแล้วก็อยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับอันนี้ผมถ่ายแบบ เก็บพื้นที่ที่แก อยู่นะครับ ถามจริงว่าพวกเราสามารถอยู่ได้ไหมผมว่าผมอยู่ได้นะแต่อยู่ได้แค่วันเดียวอ่ะอยู่เพื่อที่จะมา ตกปลาหรือมาดู แถวๆนี้แล้วก็ย่างปลากินอ่ะผมอยู่ได้นะแต่ถ้าให้อยู่เป็นเดือนอ่ะ
แจ๋วเลย
ผมว่าอยู่ไม่ได้หรอกผมอยู่ไม่ได้
เนี่ยขนมไปกินกับกาแฟตอนเช้า
ยุงก็เยอะด้วยครับกลางคืน
นี่ไง
นี่ครับ
ผมมีถังแก๊สปิ้งนิกอยู่